ตอนนี้ก็จะเป็นการลงพื้นที่ร่วมไปกับท่านปลัดอำเภอปักธงชัยนะครับ เราจะไปว่า บ้านช่องที่หลังจากได้รับ ประสบภัยพิบัติอุทกภัยเนี่ย ตอนนี้เขา ดูแลซ่อมแซมกันไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ สภาพบ้านเรือนนั้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมไปถึงขวัญกำลังใจของชาวบ้านเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้ที่อยู่แถวนั้นกันครับผม ตรงนี้น้ำท่วมสูงมากวะครับ
สูงมาก
มัน4 เมตรนะครับ
โอ้4 เมตร
นี่รอยคราบเนี้ย
มันจะมีลูก
โอ้ เนี่ยแหละฮะโอ้เนี่ยถึงนี่เลยครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ
เฉพาะบ้านผมเนี่ยมันสอง
นี่มันไม่เนี่ย
โอ้
คันสูงเลยนะ
เนี่ยนะครับ
ครับใช่ครับ
โอ้
มิดหัวหมดอ่ะ
อย่างนี้ไปไหนมาไหนเรืออย่างเดียว
ไปไม่ได้ครับเพราะน้ำมันแรงกระแสน้ำมันแรงมาก
ไปไม่ได้ ก็แสดงว่ายังมีคนติดอยู่บนบ้านนะช่วงที่เกิดเหตุ
ต้อง คือสละอะฮะสละ
อ๋อไม่มีคนอยู่
เสร็จแล้วก็มันจะมีคนที่แข็งแรงหนุ่มๆจะอยู่อาศัยอยู่บ้าง
ครับแล้วช่วงนั้นไปอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่วัดบ้างอยู่บ้านญาติบ้าง
อ๋อ โอ้แถวนี้โดนหมดเลย
ก็นี่ครับหลังนี้ทำให้
ทำใหม่เลย
เกือบทั้งหลังนะครับ
โอ้ครับผม
เพราะว่าบนฝาฝือไม่มีเลยก็เนี่ยนะครับ
อ๋อนี่บ้านของคุณยายเหรอครับ ตอนที่น้ำมาเนี่ย
นั่น
ยายไปอยู่ไหนครับ
ไปอยู่โคก
อื
ศิลา
ม
หลานสาวไปได้ผัวอยู่นู่น
อ๋อ ครับผม
เขาเอาเตียงเขามารับในบ้านหน้าเคียงนี่
โอ้
เขากลัวจะไปไม่ได้เขาก็เลยเรียกเขามารับ
ดีใจไหมที่เขามาทำมาซ่อมบ้านให้เราเนี่ย
ดีใจ
อืม
เมื่อวานนี่กินทั้งโรงแหละดีใจ
อืมครับก็
หลานสาว
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของคุณยายวัย90 ปีนะครับซึ่ง ได้ ถูกภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับจนเกิดความเสียหายนะครับบ้านช่องก็ สังเกตดูนะครับตามหลังคาหรือว่า
ไม้นี่ฝาลมเอ้ยฝา
ผนังอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้องรื้อแล้วก็ทำใหม่หมดเลยครับ
มัน ดินหุนมันกิน
ก็ยังดีที่เรายังได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากทางภาครัฐ
น้ำก็ลม
หลายๆหลายๆที่นะครับซึ่งวันนี้ก็มีทหารนะครับที่มาช่วยซ่อมบ้านให้ หลังจากที่เราได้เข้ามาช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ดีใจครับที่ได้มาช่วยเหลือประชาชน แล้วก็เห็นคุณยายได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่ดีขึ้น
ครับ
แล้ว
อืม
ก็ภูมิใจตรงนี้
ครับผม และนี่ก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับซึ่ง ดูจาก ผลงานของกองทหารช่างที่3นะครับซึ่งต่อเติมได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแล้วก็ ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะครับผมก็อยากจะลงเข้าไปช่วยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีฝีมือหรือว่าความรู้ทางด้านช่างนะครับก็ขอยืนเป็นกำลังใจห่างๆดีกว่านะครับ
จากช่วงที่แล้วนะครับที่ได้มีการแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์กันนะครับเกี่ยวกับการให้บริการการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ได้มีชาวบ้านจำนวนมากนะครับมาใช้บริการกันอย่างล้นหลามเลยแหละครับซึ่งพิธีกรของเราเองนั้นนะครับก็ต้องเดินทางกลับไปช่วยน้องๆนะครับในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ากันต่อครับ
การบริการเพียงจุดเดียวของพี่น้องชาวอาชีวะพระมหาไถ่นั้นก็ดูจะไม่เพียงพอซะแล้วเมื่อน้องๆเขาได้ออกมาตั้งบูธกันถึงหน้าตลาดเก่าเลยครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าน้องๆตอนนี้เขางานเยอะมากแค่ไหนครับไปเลยครับ อ๋อตอนนี้ตั้งแต่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่10 กว่าเครื่องแล้วใช่ไหมครับโอ้ ใช้ได้เลยทีเดียว ดูแต่ละคนตอนนี้ไม่มีใครว่างงานแล้วนะครับมีงานทำกันหมดนะฮะ ลุงเอาอะไรมาซ่อมครับ
เดี๋ยวจะเอาทีวี
อ๋อทีวีมาซ่อมเอามาซ่อมยังครับ
ยังเลยมาถามดู
อ๋อเหรอครับ
ว่าจะเอามาถามว่าเขาทำซ่อมถึงวันที่เท่าไหร่แล้วยังไม่เอามาเขา
ลุงรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ประทับใจแล้วเขามีความสามารถนะช่วยเหลือ
นะ ครับผม เดี๋ยวผม คงจะต้องหาอะไรหยิบจับทำบ้างแล้วครับอยู่เฉยไม่ค่อยเป็นครับ รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้เข้ามาช่วยเหลือสังคมในวันเนี้ย
ก็รู้สึกภูมิใจครับถึงแม้ไม่มีเงินทองจะช่วยเหลือครับแต่มีน้ำใจมาซ่อมให้ฟรีอย่างนี้ครับค่าอะไหล่เราก็ไม่ได้คิดครับ
ครับ ครับ อ๋อ
ค่าบริการอะไรก็ไม่ได้คิดทุกอย่างครับซ่อมให้ฟรีหมด
ครับผม
เราเป็นคนพิการส่วนหนึ่งที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้
อ
เราไม่ใช่
ืม
อยู่แต่บ้านรอความช่วยเหลือจากคนปกติ
ครับ
ก็ภาคภูมิใจครับ
อืม
ถึงแม้จะเหนื่อยก็ภูมิใจครับ
ครับผมคิดว่าคืนนี้จะอยู่ถึงกี่โมง
กะไว้ประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนใช่ไหมโอ้โฮเที่ยงคืนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้ามาซ่อมอีก
ใช่ 7:30
ขณะนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับน้องๆหลายคนก็ยังนั่งทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะครับเพราะว่า เครื่องที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยเยอะมากจริง โอ้โฮนี่สู้กันแบบ สุดยอดนี่ยังจะเอาต่ออีกครับเนี่ย ไม่เสร็จไม่เลิก โอ้โฮ เนี่ยบางคนขาเดียวก็ยังซ่อมอะเนี่ย
คุณผู้ชมครับ การออกมาช่วยเหลือของกลุ่มน้องๆคนพิการในครั้งนี้นั้นนะครับ แม้จะเป็นการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า คนพิการเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเช่นกันครับ